รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination. สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะแมวค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของชาวพุทธนั่นคือวันมาฆบูชาโดยเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกแก่พระภิกษุสงฆ์ค่ะโดยมีใจความสำคัญที่ว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ดังนั้นทริปนี้แมวเลยพาคุณผู้ชมมาไหว้พระทำบุญกันค่ะ และตอนนี้นะคะเมาก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดหงส์ทองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะตามไปชมด้านในเลยค่ะ วัดหงส์ทองหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดกลางน้ำตั้งอยู่ในตำบลคลองสองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราบริเวณป่าชายเลนริมฝั่งอ่าวไทยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้าไป ยังตัววัดด้านในค่ะแล้วก็นี่เราก็จะผ่านป่าชายเลนนะคะแล้วก็ เป็นเวิ้งทะเลค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่พระธาตุคงคามหาเจดีย์ค่ะหรือมีชื่อเต็มๆว่าพระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประภากรปราชญ์สอนนินอนุสรณ์นั่นเองค่ะอุ้ยเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในบริเวณชั้นล่างจะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธรจำลองพระคู่บ้านคู่เมืองชาวฉะเชิงเทราและพระพุทธรูปอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เมื่อขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองของอาคารจะพบกับหุ่นขี้ผึ้งเหมือนรูปจริงของหลวงปู่สดหรือพระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะและบริเวณใกล้เคียงกันมีองค์พระแก้วมรกตจำลองประดิษฐานอยู่ ในชั้นนี้ยังมีจุดชมวิวซึ่งเมื่อมองออกไปจะเห็นทะเลเมื่อถึงเวลาน้ำขึ้นจะดูเหมือนอาคารนี้ลอยอยู่ในน้ำเลยทีเดียวค่ะ ชั้นบนสุดของพระธาตุคงคามหาเจดีย์มีเจดีย์สีเหลืองทองตั้งเด่นอยู่ ซึ่งด้านในมีแท่นบรรจุพระธาตุพระอรหันต์ในทะเล ซึ่งถือเป็นแห่งแรกในโลกเลยนะคะ ที่ด้านขวาของพระธาตุคงคามหาเจดีย์คือพระอุโบสถ หรือโบสถ์ของวัดหงส์ทอง ซึ่งก็ตั้งอยู่ในทะเลเช่นเดียวกันค่ะ ภายในมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังแสดงเรื่องราวพุทธประวัติอย่างสวยงามเลยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดหงส์ทองค่ะ นั่นก็คือ seawalk นะคะ เป็นทางเดินชมวิวที่ยื่นเข้าไปในทะเลนั่นเองค่ะ ซึ่งการเข้าชมเราก็มีค่ารองเท้าเพื่อกันลื่นค่ะ แล้วก็กันสะพานเป็นรอยด้วย จะมีเป็นแบบหมุนเวียนคือคู่ละ สามสิบ บาท หรือใครจะอยากซื้อกลับเป็นของส่วนตัวก็ได้ค่ะ ราคาคู่ละ หกสิบ บาท สำหรับจุด seawalk ของวัดหงส์ทองนั้น มีความยาว สี่สิบ เมตร กว้าง สาม เมตร ใช้กระจก สองร้อยสี่สิบ แผ่น หนาถึง สาม ชั้นเลยค่ะ ซึ่งจุด seawalk แห่งนี้นะคะ จะเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนเมษายนค่ะ คาดว่าจะเป็นจุดชมวิวกลางทะเลที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ วัดหงส์ทองเปิดให้เข้าชมทุกวันเลยค่ะ วันพรุ่งนี้หากใครที่อยากพาครอบครัวนะคะ มาท่องเที่ยวหรือว่ามาทำบุญค่ะ ที่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ที่นี่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะทำไมคนถึงมาที่นี่เราจะต้องแวะมาทานที่นี่ร้านแรกเลย
อ๋อร้านแป๊ะหลีอะค่ะ
ค่ะ เปิดมานานหรือยัง
ขายมาแปดสิบหกปีแล้ว
โอ้โห หลังจากที่เรานะคะไปไหว้พระทำบุญกันมาแล้วค่ะแมวจะพาคุณผู้ชมไปชิมของอร่อย เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะต้องหิวแล้วนะคะ นั่นก็คือพามาที่ตลาดคลองสวนร้อยปีค่ะ ตลาดคลองสวนร้อยปีตั้งอยู่ริมคลองประเวศบุรีลมในพื้นที่สองจังหวัด คืออำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราและอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยมีเพียงสะพานและคลองเป็นตัวกั้นเขตเท่านั้นการมาเที่ยวที่นี่จึงเหมือนกับได้มาเที่ยวสองจังหวัดไปพร้อมกัน ซึ่งตลาดคลองสวนยังได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วยนะคะ ตลาดคลองสวนแห่งนี้ค่ะเป็นตลาดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยค่ะหากใครอยากชมวิถีชีวิตแบบย้อนยุคนะคะเดินชมของเก่าและสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าค่ะไปพร้อมๆกับการชิมของอร่อยทั้งเมนูข้าวหวานที่ต้องบอกว่าเป็นสูตรหาทานได้ยากเฉพาะตัวเลยนะคะไปดูของอร่อยกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรให้ชิมบ้างค่ะ เมื่อเรามาถึงที่ตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้แล้วนะคะร้านแรกที่เราจะต้องไม่พลาดมาชิมค่ะนั่นก็คือร้านแปะหลีนั่นเองค่ะซึ่งมีเมนูกาแฟเยอะมากๆเลยเครื่องดื่มโบราณต่างๆเดี๋ยวเราไปถามเมนูด้านในกันนะคะว่ามีเมนูอะไรที่ควรจะต้องชิมบ้างตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะที่นี่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะทำไมคนถึงมาที่นี่เราจะต้องแวะมาทานที่นี่ร้านแรกเลย
สวัสดีค่ะ อ๋อ ร้านแป๊ะหลีอะค่ะ
ค่ะเปิดมานานหรือยัง
ขายมาแปดสิบหกปีแล้วอะ
โอ้โห มีประวัติความเป็นมายังไงคะเริ่มต้นจากเป็นยังไงมาบ้าง
อ๋อของพ่อเมื่อก่อนเนี่ยพายเรือขาย เขาก็ย้ายขึ้นมาข้างบน
อืม
ตั้งแต่นั้นก็ขายจนถึงเขาเสีย
แล้วมีเมนู signature อะไรที่แนะนำหนูบ้างคะ
อ๋อ ที่นี่เหรอ กาแฟร้อน
ค่ะ
กาแฟเย็น ตอนเนี้ยชานมก็ขายดีโอเลี้ยง
อ๋อ งั้นขอกาแฟที่แม่บอกว่าอร่อยเด็ดๆหนึ่งแก้วหนูขอชิมหน่อยค่ะ
ขายดี อ่าเนี่ยอันนี้คือกาแฟเย็นที่ขายดี
ขอบคุณค่ะ อืม
ลองทานดู
ขออนุญาตชิมนะคะทุกคน อืม
ที่นี่จะสั่งเอาหวานน้อยได้นะ หวานกี่เปอร์เซ็นต์อะไรได้หมด
ทุกคนคะกาแฟเนี่ย หอมมากกลิ่นแบบกาแฟอบอวลอยู่ในปากเลยแล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมมากกาแฟเข้มนะคะกำลังดีอร่อยมากเลยค่ะแม่คุณแม่คะก่อนจากกันไปค่ะคุณแม่ฝากร้านสักนิดนึงค่ะ
<laughs> ถ้ามาตลาดคลองสวนร้อยปีก็อย่าลืมมาทานกาแฟโบราณแป๊ะหลีนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน
ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคนสวย
ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ดีมีกรอบรุจาภาค่ะแล้วก็อยู่กับคุณแม่รุจาภาค่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
คุณแม่คะหมี่กรอบของเราเด็ดยังไงบ้างคะ
ของเราใส่ส้มซ่าดอง
โอ
แล้วก็มีมะขามเปียกซอสมะเขือเทศเต้าเจี้ยว
้ ค่ะ อืมค่ะ
หอมไทยกระเทียมไทย
ครบรสเลยนะคะอร่อยแม่ค่ะแล้วผู้ช่วยอีกคนนึงอ่ะที่โชว์ตัวอยู่หน้าร้านชื่ออะไรคะ
อ่า โชคดี
ชื่อโชคดีนะคะคนขายอีกคนนึงน่ารักมากเลยน้องโชคดี
<laughs> คุณแมวชื่อโชคดี น้องโชคดี
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ใครอยากทานหมี่กรอบอร่อยๆอย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะนี่น่าทานมากเลยโอ้ยขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านเค้กเนยสดเจ้าแรกของตลาดคลองสวนค่ะ นั่นก็คือร้านภาวิดาเบเกอรี่ค่ะ แม่คะสวัสดีค่ะเค้กเนยสดร้านเราเนี่ยมีหน้าอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ เดิมทีจะมีเค้กเนยสดอย่างเดียวนะคะ แต่พอลูกค้าต้องการเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เราก็เลย
อืม
ทำหน้ามะพร้าวอ่อนฝอยทองแล้วก็จะมีช็อกหน้านิ่มทอฟฟี่เค้กรสกาแฟรสส้ม
ค่ะ โห อ๋อ คุณแม่ขายกล่องเท่าไหร่บ้างคะ
ราคาเดิมเลยค่ะ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนก็ขาย สามสิบห้า บาท สามกล่องร้อย
ค่ะ
ขณะนี้ของขึ้นเราก็ขายราคาเดิมค่ะ
โอ
เพื่อให้ทุกคนกินกันได้ค่ะ
้ สุดยอดมากๆเลย เมื่อสักครู่นี้มีลูกค้าบอกว่าเคยมาซื้อแล้วอร่อยมาก จนต้องแวะกลับมาซื้อซ้ำเลย
ค่ะ
ของแท้ของจริงของอร่อยนะคะภาวิดาเบเกอรี่ต้องมาที่ตลาดคลองสวนร้อยปีเท่านั้นค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ของกินเยอะมากเลยค่ะ ดูสิมีทั้งก๋วยเตี๋ยวผัดไทยโบราณ อุ๊ย มีผลไม้แช่อิ่มด้วยค่ะ ขนม เอ บี ซี ค่ะทุกคน นี่เรามาแวะร้านนี้กันดีกว่าค่ะ ร้านเพียรเจริญ สวัสดีค่ะ แม่คะ ร้านนี้ขายไข่เค็มใช่ไหม จุดเด่นคืออะไรคะแม่
ไข่เค็มของเราไข่ขาวนุ่ม สามารถจะทานเปล่าๆได้เลย
ไข่ขาวนุ่มสามารถทานเปล่าๆได้เลย อืม คือแบบไข่กำลังอุ่นๆเลย ไข่ขาวนุ่มมากเลยค่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
แม่เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
น่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วมั้ง เพราะว่าส่งลูกชายจบจนเป็นครูไปหมดแล้ว
โอ้โห ว้าว ใครที่อยากได้ไข่เค็มอร่อยๆนะคะ ต้องมาร้านคุณแม่เลยค่ะ เปิดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะแม่ ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่ร้านเจ๊อำไพห้อยจ้อกันเชียงปูค่ะ ก็เป็นเมนูเด็ดของตลาดคลองสวนที่จะต้องไม่พลาดมาทานนะคะ ห้อยจ้อแม่อร่อยยังไงบ้าง
อร่อยของเราปูใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ปูใหม่ๆสดๆเลย
ใช่ เราใช้ปูปูบ้านนะคะ ปูเรือเล็ก
เนื้อเนี่ยโอ้โหแน่นๆทอดใหม่ๆนี่กรอบๆเลย
รับรองอร่อย อร่อยใช่
อ๋อ แล้วด้านโน้นอะไรอะคะที่มีกระดองปู
อันนั้นเป็นปูจ๋าค่ะอันนี้ปูจ๋าก็ไปใช้เนื้อปูนะคะ
ค่ะ
อ่าก็อร่อยค่ะ ทอดแล้วทานได้ทั้งกระดองเลยเพราะมันใช้ปูเล็ก
อืม ใครอยากทานของอร่อยนะคะเมนูเด็ดอย่างห้อยจ้อกันเชียงปูค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ปูจ๋าแห่กึนกุ้งนะคะ
อืม
แวะมาที่ร้านเจ๊อำไพได้เลยค่ะแม่คะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะจ้ะ
โอ้โห
กุนเชียงที่นี่มันจะแปลกตรงที่ว่าทำไมมันยาวมันใหญ่มาจากเมืองจีน อันนี้สูตรแซ่จิ๋ว
อ๋อ
ใช้หมูแท้เนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่มีแป้ง
ค่ะ
The destination. The destination.
ตอนนี้ค่ะเราพาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่ร้านขายกุนเชียงและหมูกรอบค่ะ เจ้าต้นตำรับเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเชิญคุณแม่ด้านนี้เลยค่ะคุณแม่คะร้านชื่ออะไรคะ
จ้าจ้า ร้านนี้ร้านโชคไพบูลย์
โชคไพบูลย์
ทำมาตั้งแต่รุ่นกง
โอ้
แล้วลูกของกงอันนี้ก็ขายมาก็แปดสิบปีแล้วสามรุ่น
ขายมาแปดสิบปีสามรุ่น โอ้โห
กุนเชียงที่นี่มันจะแปลกตรงที่ว่าอ่าทำไมมันยาวมันใหญ่อันนี้สูตรแซ่จิ๋ว
อ๋อ
ไส้หมูแท้เนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่มีแป้งต้นตำรับ
ค่ะ ต้นตำรับเลยแล้วหมูกรอบอะคะน่าทานมากเลย
สูตรกรอบสูตรน้ำมะนาวค่ะ
สูตรน้ำมะนาวเหรอคะ น้ำมะนาวช่วยเรื่องอะไรคะแม่
ให้หนังมันกรอบเนื้อมันนุ่มข้างในกรอบนอกนุ่ม้ใน
โอ กรอบนอกนุ่มใน ด้านนี้ยังมีมะพร้าวน้ำหอมค่ะ แบบถอดเสื้อใช่ไหมแม่
จ้ะ
เย็นชื่นใจชื่นใจ
ลูกละสามสิบบาท
<laughs> ค่ะ
เย็นเจี๊ยบ
เย็นชื่นใจเลยค่ะนี
มะพร้าวน้ำหอม่ค่ะปอกมาแล้วค่ะเอาหลอดใส่ช้อนตัก
ค่ะ
ทานเนื้อได้เลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยสุดๆจ้ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณแม่พรนะคะ กุนเชียงอร่อยๆหมูกรอบนะคะ แวะมาที่ร้านยายพรได้เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่ร้านขนมเปี๊ยะเจ้าแรกของตลาดคลองสวนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านชื่อร้านอะไรคะ
เอ่อรัตนพรค่ะ
เราเป็นเจ้าแรกของตลาดคลองสวนเลยจุดเด่นของขนมเปี๊ยะของเรามีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ของเรามีหลายไส้ค่ะ
ค่ะ
มีหลายไส้มันจะมีเป็นพวกถั่วอบไข่เค็มแล้วก็ถ้าเป็นสีสีอย่างเงี้ยเราจะมีทั้งงาดำมีถั่วแดง
อ๋อ ค่ะ
ใบเตยถั่วอบเทียนหอมถั่วอบไข่เค็มค่ะ
อืม อ๋อแล้วขนมเปี๊ยะอันนี้ก็คือขนมเปี๊ยะโบราณ
ใช่ค่ะตัวนี้เรามีสามมีสามไส้ค่ะมีเป็นฟักไข่ค่ะ
ค่ะ ฟักไข
แล้วก็จะมีเป็นถั่วฟักไข่
่ ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นถั่วล้วนไข่
ขายราคากี่บาทบ้างคะ
เอ่อสอย่างนี้จะร้อยยี่สิบค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกล่องใหญ่แบบนี้ก็ร้อยยี่สิบเหมือนกันแต่ว่าเป็นกล่องเล็กก็จะเจ็ดสิบบาท
ค่ะ ขนมเปี๊ยะรัตนพรนะคะ ใครสนใจก็สามารถแวะมาได้ที่ตลาดคลองสวนร้อยปีค่ะตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้นะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ความคึกคักนะคะ ก็แนะนำค่ะ ให้มาวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดค่ะวันนี้ในช่วงสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข The Series เราจะพาไปพบกับภารกิจของเหล่าอาสาสมัคร ที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องน้อยนิดให้มีคุณค่ามหาศาล ไปชมกันค่ะว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นจะสามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทยได้อย่างไร วันนี้นำเสนอในตอนซึ้งเลยเจอสังเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข by พี ที ที อี พี วันนี้นะครับภารกิจที่ดูเหมือนจะน้อยนิดแต่สามารถต่อยอดความสุขได้มหาศาล และวันนี้ครับเราอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์เพาะฟักลูกปูและสัตว์น้ำกลุ่มพังสายอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ที่นี่ครับเขามีโครงการจัดทำแนวเขตอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลและบ้านปลาหรือที่เรียกกันว่าการทำซังซึ่งเปรียบเสมือนที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารและแหล่งหลบภัยให้แก่สัตว์ทะเลโดยทำจากวัสดุธรรมชาติอย่างทางมะพร้าวนะครับ พร้อมกับอาสาสมัครทั้งเจ็ดคนจากปตท.สผ.ที่จะมาร่วมกันผลิตความสุขให้กับท้องทะเลไทย ภารกิจพร้อมลุยต่อพี่รูปหล่อพร้อมลุยหรือยังฮะอ้าย และนั่นเป็นที่มาของภารกิจในวันนี้นะครับกับภารกิจแข่งกันทำซัง ทีมไหนทำเสร็จและขนไปลงเรือได้เรียบร้อยก่อนทีมนั้นชนะนะครับ ยกแรกก็ต้องไปเอาทางมะพร้าวโดยการแบ่งสองทีมมาแข่งกันเองครับคณะกรรมการของเราในวันนี้ก็คือน้านานและน้าหมอน เอาละครับเสียงระฆังดังเปรี้ยงๆหัวใจแทบจะเบี่ยงหลุดออกมาจากจอทีมแรกออกลายลุยดงมะพร้าวเก่าเท้าสบๆเข้าไปซอยยอดให้เพื่อนเลยเพื่อนก็คอยเชียร์อีกฝั่งก็คอยปวดคนนี้เป็นไงเป็นไงสอยแบบมืออาชีพสอยแบบมืออาชีพโอ้ยทารีบขนาดนี้ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานล่ะครับเอาล่วงลงมาแล้วล่วงลงมาแล้วเพื่อนเนี่ยทำตัวพึ่งพาได้หน่อยลากทางมะพร้าวออกมาดูท่าจะคว้าใส่ปล่อยให้ทีมสองมองตาปริบๆไปเลยถึงเวลาเปลี่ยนมือปล่อยให้พี่เขายืนดูอยู่ตั้งนานถึงเวลาฉายแสงที่ร้อนแรงยิ่งกว่าแดดตอนนี้เอ้าสอยมะพร้าวโดยมีดคมบาดใจความปลอดภัยไม่ถูกลืมเอ้าโอ้โหให้พยืมไม้มาสอยบ้างไม่ได้หรือไงโอ้ยมะพร้าวว่าห่าวแล้วโอ้ยน้องแก้วเธอห้าวกว่าโอ้ยอย่าสบประมาทเพราะพี่แกน่ะฟาดฟาดฟาดจนได้ทางมะพร้าวออกมาขึ้นรถไปชายหาดกันเลย ขั้นตอนการทำสังโครงสร้างมันเป็นแบบนี้นะครับ เอาทางมะพร้าวเนี่ยที่ได้มาผูกกับเชือกอีกด้านหนึ่งของปลายเชือกผูกกับตัวถ่วงน้ำหนักออกมาเป็นสังครับ งานนี้อาสาสมัครทุกคนต้องรวมทีมกันเพื่อปะทะกับ ยอดฝีมือเรนกายนักเลงซังในตำนานที่ว่างเว้นจากการช่วยแม่กรอกน้ำและล้างจานว้ายงานนี้ก็ต้องพึ่งบารมีพวกเขาแล้วล่ะครับ เสียงระฆังดังเปรี้ยงๆอีกแล้วครับเป็นสัญญาณให้สองฝั่งเขาปะทะกันทำซังของตัวเองระหว่างทีมชาวบ้านกับน้องๆครับและทีมอาสาสมัครจากปตทสผวันนี้มาผูกเชือกครับทุกคนงัดเอาวิชาที่ตัวเองเคยเรียนสมัยเป็นลูกเสือเนตรนารีครับทุกเงื่อนเอาขึ้นมาให้หมดไม่ว่าจะเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดพี่รอดขัดสมาธิเงื่อนกระวัดไม้หรือบ่วงสายธนูโอ้ยใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่งัดมันมาเลือกใช้กันตามความเหมาะสมคือเอาให้มันอยู่เอาให้มันแน่นเล่นลงไปทะเลจะได้ไม่หลุดออกมา สองมือแข็งขันขยันกันเข้าไปครับเด็กๆแม้ว่ามือจะเล็กแต่อาศัยความเร็วนะครับตัดกลับไปที่ปตทสผครับเจอพี่คนที่เข้าไปเป็นยังไงครับโอ้ยเน้น improvise ใช้สัญชาตญาณจนกระทั่งสองทีมสำเร็จเสร็จสิ้นเอาเฮ้ก็เฮกันทั้งสองฝ่ายใครแพ้ชนะไม่รู้แต่ที่แน่ๆท้องทะเลไทยได้ประโยชน์แน่นอน ป่ะพวกเราโดดขึ้นเรือพาสังไปออกทะเลกันครับสัตว์ทะเลปูปลารอกันตาแป้วแหละครับพี่บ่าวไปครับสังเล็กควรออกจากฝั่ง ทุกคนนั้นก็ต้องเอาสังไปวางไว้ตามจุดซึ่งการวางซังนั้นมีอยู่สองแบบด้วยกันคือการวางซังแบบเดี่ยวทำจากทางมะพร้าวเชือกพร้อมปูนลูกเล็กถ่วงครับวางกระจายกันในพื้นที่อนุรักษ์โดยจำนวนและขนาดจะแตกต่างกันไปตามภูมิประเทศความแรงของกระแสน้ำและความลึกของทะเลบริเวณแนวเขตอนุรักษ์แต่ละพื้นที่ อีกแบบหนึ่งก็คือการวางซังแบบกลุ่มทำจากทางมะพร้าวต้นไผ่เชือกพร้อมลูกปูนขนาดใหญ่วางเป็นกลุ่มมัดรวมกันกลุ่มหนึ่งประกอบไปด้วยสังเดี่ยวจำนวน ห้าถึงสิบ ต้นแต่ไม่ใช่ว่าจะวางจุดไหนก็ได้นะครับต้องวางตามจุดที่พี่ๆผู้เชี่ยวชาญในชุมชนเขาวางแผนเอาไว้ เมื่อเวลาผ่านไปทางมะพร้าวที่ลอยอยู่ก็จะลงมาอยู่ข้างล่างเป็นเหมือนบ้านที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารและแหล่งหลบภัยให้กับสัตว์ทะเลจบภารกิจครับทุกคนสบายใจ นอกจากนี้ปตทสผยังจับมือกับกลุ่มประมงพื้นบ้านจัดตั้งและร่วมพัฒนาโครงการศูนย์การเรียนรู้เพาะฟักสัตว์น้ำเศรษฐกิจสำหรับกิจกรรมหลักที่ทำก็อธิบายง่ายๆก็คือเขาจะนำแม่ปูที่มีไข่นอกกระดองเนี่ยมายีไข่ แล้วก็นำไข่ที่ยีเสร็จมาเพาะฟักให้เป็นลูกปูวัยอ่อนก่อนปล่อยกลับสู่ทะเล ลูกปูเนี่ยก็ไปอาศัยอยู่ตามซังที่ทำนี่แหละครับนับเป็นการเพิ่มโอกาสรอดของประชากรปูในธรรมชาติที่ปัจจุบันลดลงถึงขั้นวิกฤตเพราะถูกจับขายอย่างรวดเร็วเกินกว่าธรรมชาติจะทดแทนได้ทัน เห็นไหมครับว่าแค่เรื่องน้อยนิดอย่างการทำซังแม้จะทุลักทุเลกันบ้างนะครับแต่ก็มีส่วนช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลได้อย่างมหาศาลเอาล่ะครับเมื่อทะเลอุดมสมบูรณ์แล้วชุมชนที่พึ่งพาทะเลก็ต้องอยู่ได้ด้วยเราก็เลยเสริมศักยภาพของชุมชนโดยพัฒนากระบวนการผลิตอาหารทะเลแปรรูปที่ได้มาตรฐานอย่างครบวงจรทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดรายได้กลายเป็นรอยยิ้มและยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืน แหมทำน้ำพริกเนี่ยน่ากินเชียวโอ้ย ตอนหน้าจะปังขนาดไหนกันครับ ติดตามได้ที่รายการสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุข by พี ที ที อี พี
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination ค่ะแม้ว่ามีของที่ระลึกมามอบให้ด้วยนะคะเพียงแค่ร่วมสนุกตอบคำถามค่ะคำถามมีอยู่ว่า พระธาตุคงคามหาเจดีย์มีชื่อเต็มว่าอะไรค่ะไม่ยากเลยหากคุณผู้ชมท่านใดทราบแล้วนะคะส่งคำตอบมาที่แฟนเพจ The Destination ค่ะผู้โชคดีนะคะก็รอรับของที่ระลึกที่บ้านได้เลยค่ะส่วนตอนนี้ค่ะได้เวลาไปเฉลยคำถามนะคะและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ในวันมาฆบูชานี้หากคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะขอแนะนำเลยค่ะว่าให้ไปไหว้พระทำบุญนะคะกันที่วัดหงส์ทองค่ะแล้วก็มาเดินเล่นหาของอร่อยๆทานกันที่ตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้รับรองได้ว่าต้องได้ของอร่อยติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอย่างแน่นอนเลยค่ะและหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ไม่ทันชมรายการตอนต้นค่ะสามารถชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่แฟนเพจของ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะและกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สำหรับวันนี้แมวและรายการ The Destination ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
The Destination.